สวัสดีครับผม akefreedom นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เราบอก Fish It เราจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวตอนนี้ ผมได้ปล่อย bot ไว้อยู่ประมาณตั้งแต่7โมงเช้านะ ผมปล่อย auto ไว้ตั้งแต่7โมงเช้าเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> ปล่อยไว้ตั้งแต่7โมงเช้าแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ปลาอะไรมาบ้างนะครับวันนี้ ปล่อยไปยาวมากเลย7โมงเช้าตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วครับ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้ครับผมมาดูกันว่าผมได้ปลาอะไรบ้างนะครับผมไป
โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ในเกมนะ สถานที่ที่ผมตกนะ ใกล้ใกล้ใกล้ๆเกิดเลย คือก่อนหน้าเนี่ยผมได้ลงคลิปไอ้ที่คันเบ็ดสีเขียวใช่ไหมสรุปมันคือ bug ครับผมโคตรจะร้องไห้แม่ง bug นึกว่าไม่ต้องตกปลาระดับลึกลับ และสุดท้ายครับ มันก็ยังตกเหมือนเดิม <laughs> สุดท้ายเลยก็คือกูต้องยอมและไล่เก็บตามก่อนและเก็บตังค์ซื้อคันละ8ล้านแล้วตอนนี้มุ่ง8ล้านแล้วครับผม ซึ่ง ผมไปตกตรงนี้ครับ ผมว่างจัดลองปล่อยตรงนี้ดูว่าจะได้ปลาอะไรแปลกๆเปล่า นี่ ผมตกตรงนี้ครับ <laughs> นี่ผมไปแอบตกตรงน้ำตกตรงนี้ครับผมเนี่ยตกแม่งอย่างเงี้ย ปล่อยตั้งแต่7โมงยันเกือบเที่ยงอ่ะประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้นะตรงนี้ครับผมปล่อยไว้ยาวๆเลยเนี่ยแล้วผมก็ได้ปลาพวกนี้มานะครับเดี๋ยวให้ดู ผมได้ปลาทั้งหมดปึ้งเป็นไง 2,000 กว่าตัวครับภายใน 4-5 ชั่วโมงแล้วผมได้ปลาที่มันแปลกๆอะ Stinger Rose แต่ผมได้มาปลาระดับตำนานนะครับผมไม่มีลึกลับเลยเว้ยลองมาตกดูว่าตรงเนี้ย <laughs> ผมลองดูเฉยเผื่อมันได้ปลาอะไรแปลกๆไง72 กิโลกรัมมันก็คือปลากระเบนนี่แหละเนาะแต่สีน้ำตาลครับมั่วได้แล้วครับผมเนี่ยเดี๋ยวลองไปลองขายดูดิ ว่าได้เท่าไหร่คุ้มเปล่านี้ถ้าคนใหม่ๆอาจจะมันก็ตกได้นะเพราะว่าปลาไม่ตัวใหญ่เท่าไหร่ตัวเล็กขายทั้งหมดปึ๊บ ว้าย ตรงนี้ได้200,000นี่เหรอ 200,000 กว่าเองอ่ะโอ้เสียดายว่ะตรงนี้ได้200,000 กว่าเองครับผมโอ้ผมไม่ปล่อยที่อื่นดีกว่าวะ ก็สำหรับคนที่แบบคันยังไม่ค่อยดีไงก็โอเคอยู่นะ200,000 กว่า 4-5 ชั่วโมงตรงนี้ครับผมเนี่ยผมมาลองตกดูผมเผื่อผมได้ลึกลับอะไรไงผมอยากลองดูเฉยให้ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ยมีป่าไผ่ขึ้นมาด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าผมไปลองตกที่อื่นบ้างเดี๋ยวที่ไหนเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub เลยดูหน้า <laughs> มันเหมือน จมูกหมาไงดูด้วย <laughs> เดี๋ยวดำๆอย่างงี้